ที่ค่ายเมียงรายมหาราชอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายพลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเปิดเผยว่าทางกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับมูลนิธิเอ็มมานูเอลได้บูรณาการประสานงานกับทหารเมียนมาผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ ที บี ซี โดยยึดหลักการให้การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในการปฏิบัติรวมถึงได้รับความอนุเคราะห์จากอดีตผู้บังคับบัญชาในกองทัพบกซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทหารเมียนมาและเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมาในการประสานให้คนไทยทั้ง สี่สิบเอ็ด คนที่หนีภัยจากการสู้รบในรัฐฉานเหนือเขตปกครองตนเองโกกั้งจากทหารเมียนมาโดยกองทัพภาคที่สามได้จัดยานพาหนะไปรับและนำไปส่งที่มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ะเพื่อจะพักและตรวจโรคก่อนส่งต่อให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป สำหรับคนที่ตกค้างอยู่ที่เมืองเล้าไก่อีก สองร้อยหกสิบสี่ คนทุกหน่วยงานก็จะได้ช่วยเหลือและประเมินสถานการณ์ตรวจจำนวนบุคคลปรับปรุงแผนเคลื่อนย้ายให้เหมาะสมกับทุกช่วงเวลาทางนี้ต้องขอบคุณทางทหารเมียนมาภาคทหารบกนะคะในพื้นที่สามเหลี่ยมและบก.ยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็กเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ทางด้านของพันตำรวจเอกเขมชาติวัฒนนภาเกษมค่ะผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายได้กล่าวนะคะว่าหลังจากที่ได้รับตัวทั้ง สี่สิบเอ็ด คนมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่กระบวนการคัดกรองค่ะว่าเป็นการค้ามนุษย์หรือไม่ซึ่งหากเข้าข่ายก็จะได้แยกออกมาดำเนินการต่อไปและหากมีบุคคลที่มีหมายจับหรือว่ามีคดีติดตัวก็จะได้จับกุมแล้วส่งไปตามหมายจับต่อไปเช่นเดียวกันส่วนการเดินทางออกนอกประเทศนะคะเท่าที่ดูในเบื้องต้นตอนนี้ก็พบว่าได้ออกไปอย่างถูกต้องผ่านทางสนามบินเรียบร้อยแล้วค่ะ